การพูดเป็นทักษะที่สำคัญในการสื่อสารระหว่างบุคคล แต่ในบางครั้งการพูดมากเกินไปกลับไม่ได้ช่วยให้เราประสบความสำเร็จเสมอไปกลับกลายเป็นว่า เราอาจจะพลาดโอกาสในการโน้มน้าว หรือสร้างความเข้าใจที่ดีในสิ่งงอที่เราต้องการสื่อสารการพูดที่มีประสิทธิภาพจึงไม่ใช่แค่การพูดมากมาย หรือการแสดงความคิดเห็นในทุกๆเรื่องแต่คือการเลือกที่จะพูดในสิ่งที่จำเป็นและตรงประเด็นการพูดน้อยแต่ชนะ และการพูดอย่างถูกจุดเป็นแนวทางที่ช่วยให้เราใช้ทักษะการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในทุกสถานการณ์ การพูดน้อยอย่างไรจึงจะชนะเป็นเรื่องที่หลายคนอาจไม่ค่อยคุ้นเคย เนื่องจากสังคมทั่วไปมัก ให้ความสำคัญกับการพูดออกมาให้มาก เพื่อแสดงความสามารถหรือความรู้แต่การพูดน้อย ไม่ได้หมายความว่า เราจะไม่พูดอะไรเลยหรือเป็นคนที่เงียบจนขาดการสื่อสารกับผู้อื่นการพูดน้อยในที่นี้หมายถึงการพูดในสิ่งที่สำคัญที่สุดเลือกใช้คำพูดที่มีน้ำหนักและประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อให้ข้อความที่เราต้องการสื่อสารออกไปได้อย่างตรงจุดการพูดน้อย สามารถช่วยให้เราโดดเด่น ในสถานการณ์ต่างๆ เพราะเมื่อพูดน้อยแต่ชัดเจนผู้ฟังมักจะให้ความสนใจและจดจำคอมัมพูดของเราได้ดีกว่าหากเราพูดมากเกินไปอาจทำให้คำพูดของเราสูญเสียความหมาย และความน่าสนใจไป ในหลายๆ สถานการณ์การพูดน้อยทำให้เราเป็นฝ่ายได้เปรียบในการเจรจาหรือการต่อรอง เพราะเรามีเวลาในการคิดก่อนที่จะตอบหรือในการเลือกคำพูดที่เหมาะสมที่สุด ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนพูดให้มากมาย เพื่อให้ดูมีความสามารถแต่การเลือกพูดในสิ่งที่สำคัญ และตรงประเด็นจะช่วยให้เราชนะได้อย่างมีประสิทธิภาพตัวอย่างเช่น ในการประชุมหรือการเจรจา ต่อรองการพูดน้อยแต่มีความหมายจะช่วยให้ผู้ฟังหรือคู่เจรจารู้สึกว่า เราพูดด้วยความมั่นใจและเลือกที่จะพูดเฉพาะสิ่งที่จำเป็นจริง ๆ นอกจากนี้ภาษากายยังเป็นส่วนสำคัญในการพูดน้อยแต่ชนะเพราะภาษากายสามารถเสริมการสื่อสาร และทำให้คำพูดของเรามีอิทธิพลมากขึ้นบางครั้งการสบตาหรือการใช้ท่าทางที่แสดงถึงความมั่นใจ สามารถเพิ่มน้ำหนักให้กับคำพูดที่เราพูดแม้ว่า เราจะไม่พูดมากนักแต่ภาษากายที่แสดงออกอย่างมั่นใจ จะทำให้ผู้อื่นเชื่อมั่นในสิ่งที่เรากำลังสื่อสารอยู่ การหยุดคิดก่อนพูดก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ช่วยให้เราพูดน้อยแต่ชนะได้การหยุดคิดเพื่อเลือกคำพูดที่ดีที่สุด ไม่เพียงแต่ทำให้เราพูดได้อย่างมั่นใจ แต่ยังช่วยให้เราหลีกเลี่ยงการพูดสิ่งที่อาจทำให้เกิดผลเสียหรือความเข้าใจผิดได้ในบางครั้งการหยุดฟังผู้อื่น อย่างตั้งใจ และตอบกลับในช่วงเวลาที่เหมาะสมก็สามารถทำให้เราสื่อสารได้ดีกว่าการพูดออกไปโดย ไม่คิด การพูดอย่างถูกจุดก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ไม่แพ้กัน เพราะการพูดที่ถูกจุดคือการพูดที่มีความหมาย และสามารถสร้างความเข้าใจ หรือผลกระทบที่ต้องการได้อย่างมีประสิทธิภาพการเลือกพูดในสิ่งที่สำคัญที่สุด ในแต่ละสถานการณ์เป็นสิ่งที่ต้องใช้ทักษะการวิเคราะห์ และการคิดที่รอบคอบการพูดอย่างถูกจุด ไม่จำเป็นต้องพูดมากมาย แต่หมายถึงการเลือกคำพูดที่สามารถกระตุ้น ความสนใจและทำให้ผู้ฟังเห็นถึงประโยชน์ หรือข้อดีที่เรากำลังสื่อสาร การพูดอย่างถูกจุดนั้น เริ่มต้นจากการเข้าใจผู้ฟังของเราหากเราเข้าใจว่าใครเป็นผู้ฟัง และเรากำลังพูดในสถานการณ์ใด เราจะสามารถเลือกใช้คำพูดที่เหมาะสม ได้การปรับเปลี่ยนการสื่อสารให้เหมาะสมกับผู้ฟังแต่ละประเภทจะทำให้การพูดขององค์เรามีผลลัพธ์ที่ดีขึ้นตัวอย่างเช่น หากเราพูดกับกลุ่มคนที่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องหนึ่งๆ การใช้คำพูดที่ซับซ้อนหรือคำศัพท์เฉพาะทางจะช่วยให้การสื่อสารของเราเกิดความชัดเจน และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในขณะเดียวกันหากเราพูดกับผู้ที่ไม่มีความรู้ในเรื่องนั้นๆ การเลือกใช้คำที่เข้าใจง่ายจะทำให้เราเข้าถึงผู้ฟังได้ดีกว่า การพูดอย่างถูกจุดยังต้องมีการประเมินสถานการณ์ให้ดีเช่น การพูด ในที่ประชุมจะต้องเลือกคำพูดที่แสดงถึงความเชี่ยวชาญและความน่าเชื่อถือขณะที่การพูดในสังคม ที่ไม่เป็นทางการอาจไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดที่ทางการมากนัก ความแตกต่างนี้ทำให้เราสามารถปรับการพูดให้เหมาะสมกับบริบทต่างๆ ได้การใช้ตัวอย่างหรือข้อมูล ที่สนับสนุนคำพูดของเราก็เป็นส่วนสำคัญในการพูดอย่างถูกจุดเพราะมันช่วยให้คำพูดของเรามีความน่าเชื่อถือ และมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้การตอบคำถามหรือข้อสงสัยจากผู้ฟังอย่างตรงไปตรงมาและมั่นใจจะช่วยให้การพูดของเรามีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น การหลีกเลี่ยงการตอบคำถามที่คลุมเครือหรือไม่ชัดเจน อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือทำให้ผู้ฟังรู้สึกไม่มั่นใจในสิ่งที่เราพูดการตอบอย่างตรงไปตรงมาจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นและความไว้วางใจจากผู้ฟังได้ สิ่งสำคัญที่สุดในการพูดอย่างถูกจุดคือการรู้ว่าคำพูดของเราจะสร้างผลกระทบหรือเปลี่ยนแปลงสิ่งใดให้ดีขึ้น เช่นหากเราต้องการโน้มน้าวคนให้เห็นด้วยกับความคิดของเราเราต้องเลือกใช้คำพูดที่สามารถกระตุ้นความสนใจ และนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทัศนคติของผู้ฟังได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการใช้ข้อมูลที่มีหลักฐานยืนยัน หรือข้อเท็จจริงที่สามารถพิสูจน์ได้ การพูดน้อยและการพูดอย่างถูกจุดยังมีบทบาทสำคัญในด้านการจัดการอารมณ์ และความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล การเลือกใช้คำพูดอย่างระมัดระวังสามารถช่วยลดความขัดแย้ง และทำให้สถานการณ์ที่อาจเกิดความตึงเครียดกลายเป็นโอกาสในการสร้างความเข้าใจที่ดีขึ้นได้ตัวอย่างเช่น ในการสนทนากับคนที่มีความคิดเห็นต่างอจากเราการพูดอย่างระมัดระวังโดยเลือกคำพูดที่แสดงถึงความเคารพต่อความคิดเห็นของผู้อื่น สามารถช่วยให้เราผ่านสถานการณ์นั้นไปได้ โดยไม่ทำให้เกิดความขัดแย้งที่อาจจะยืดเยื้อ และทำให้ความสัมพันธ์เสียหาย ในทางกลับกันหากเราไม่สามารถควบคุมคำพูดได้พูดมากเกินไปหรือใช้คำพูดที่ดูเหมือน ไม่แยแสหรือรุนแรงอาจทำให้เกิดความรู้สึกไม่ดีระหว่างคู่สนทนา และทำให้การสื่อสารของเราไม่ประสบผลสำเร็จตามที่ต้องการการพูดอย่างมีประสิทธิภาพ จึงไม่ใช่แค่การเลือกพูดน้อย หรืออพูดตรงประเด็นเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการสังเกต และเข้าใจอารมณ์ของผู้ฟัง ด้วยการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูดและเมื่อไหร่ควรหยุดเป็นทักษะที่สำคัญในการสื่อสารที่ดี เมื่อเราสามารถพูดน้อยแต่ได้ผลลัพธ์ที่ดีเราจะเริ่มเห็นว่า ในการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพนั้น อาจไม่จำเป็นต้องพูดทุกสิ่งที่เราคิดหรือรู้แต่การพูดในสิ่งที่มีความหมาย และสามารถทำให้เกิดผลกระทบที่ดีนั้นสำคัญกว่า ซึ่งการใช้คำพูดที่สั้นกระชับ และไม่ใช้คำพูดซ้ำซ้อน สามารถช่วยให้ผู้อื่นจดจำสิ่งที่เราพูดได้ดีขึ้น และทำให้เราสามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่เราต้องการ ยิ่งไปกว่านั้นการพูดน้อยยังสามารถช่วยให้เรามีอำนาจในการควบคุมการสนทนาได้มากขึ้น เมื่อเราเลือกที่จะพูดแต่พอเหมาะ และมีการคิดอย่างรอบคอบก่อนพูด เราจะสามารถควบคุมทิศทางของการพูดคุย ได้ดีกว่า ในขณะที่ถ้าหากเราพูดออกมา โดยไม่มีการไตร่ตรองก่อนก็อาจทำให้การพูดคุยหลุดออกจากประเด็นที่ต้องการสื่อหรือกลายเป็นการพูดที่ไร้ประโยชน์ในที่สุด การพูดอย่างถูกจุดยังหมายถึงการเข้าใจสิ่งที่เราต้องการสื่อสาร ให้ชัดเจน และรู้ว่าจะใช้วิธีการพูดอย่างไร ให้เหมาะสมกับสถานการณ์และบุคคลที่เรากำลังพูดด้วยการพูด ให้ถูกจุดไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องพูดในสิ่งที่ตัวเองคิดอย่างเดียวเท่านั้น แต่ต้องรู้จักการปรับการสื่อสาร ให้เข้ากับความคาดหวัง และความต้องการของผู้ฟังด้วยตัวอย่างเช่น ในการนำเสนอ โครงการหรือการพูดในที่ประชุมการเลือกที่จะเน้นไปที่ข้อดี และผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นจากสิ่งที่เรานำเสนอจะทำให้การพูดของเรามีผลกระทบที่ดีขึ้น โดยไม่จำเป็นต้องพูดถึงทุกรายละเอียดอีหยดที่อาจจะทำให้ผู้ฟังรู้สึกเบื่อหน่าย การพูดอย่างถูกจุดยังสามารถช่วยในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบุคคลได้ เพราะการที่เราพูดในสิ่งที่มีความหมาย และสื่อสารไปยังคนฟังอย่างตรงไปตรงมาสามารถช่วยลดช่องว่างทางความคิดหรือทัศนคติที่อาจเกิดขึ้นระหว่างกันได้นอกจากนี้การพูดที่ตรงจุดยังสามารถช่วยให้เราได้รับการยอมรับจากผู้อื่น ในฐานะผู้ที่มีความสามารถในการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ และมีความรับผิดชอบในการเลือกคำพูด อย่างไรก็ตามการพูดอย่างถูกจุดนั้น ไม่ได้หมายถึงการพูดที่แสดงออกถึงงอความรู้สึกแบบเฉพาะตัว โดยไม่คำนึงถึงความมรู้สึกของผู้อื่น เราควรที่จะให้ความสำคัญกับการเลือกคำพูดที่มีความละเอียดอ่อน และเหมาะสมกับสถานการณ์และควรคำนึงถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากคำพูดนั้นๆ การพูดอย่างถูกจุดจึงไม่เพียงแต่ต้องใช้สติปัญญาและความรอบคอบในการเลือกคำพูด แต่ยังต้องมีความเข้าใจในจิตวิทยาของการสื่อสาร และคำนึงถึงความรู้สึกของผู้อื่นที่เราอยากจะสื่อสารด้วย ในบางครั้งเราอาจจะไม่จำเป็นต้องพูดทุกคำที่คิดออกไปแต่การเลือกที่จะพูดในสิ่งที่จำเป็นจริงๆ จะทำให้การสื่อสารของเรามีความหมาย และได้รับความสนใจจากผู้ฟังมากยิ่งขึ้น การพูดอย่างถูกจุดจึงเป็นการรู้จักเลือกที่จะพูดในสิ่งที่สำคัญที่สุด ในแต่ละสถานการณ์ โดยที่ไม่ทำให้ผู้ฟังรู้สึกถูกกดดัน หรือเกิดความเข้าใจผิด การพูดน้อยอย่างมีประสิทธิภาพและการพูดอย่างถูกจุดนั้น เป็นทักษะที่สามารถเรียนรู้และพัฒนาได้ทุกคนผ่านการฝึกฝน และการใส่ใจในรายละเอียดของการสื่อสาร ซึ่งเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก ในทุกสถานการณ์ของชีวิตไม่ว่าจะเป็นการทำงานการสร้างความสัมพันธ์ส่วนตัวหรือการสื่อสารในที่สาธารณการพูดที่ดีไม่จำเป็นต้องพูดมาก แต่ต้องพูดในสิ่งที่มีคุณค่าและสามารถสร้างผลกระทบที่ดีให้กับผู้ฟังการพูดน้อย แต่มีประสิทธิภาพสามารถช่วยให้เราชนะสถานการณ์ต่างๆ และสร้างความเข้าใจที่ดีระหว่างบุคคลได้อย่างยั่งยืน การพูดน้อยและพูดอย่างถูกจุดสามารถช่วยให้เราประสบความสำเร็จในด้านต่างๆของชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในสังคมการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ไม่ใช่แค่การแลกเปลี่ยนคำพูด แต่เป็นการทำให้ผู้ฟังรู้สึกถึงความใส่ใจ และความจริงใจของเราการพูดที่มีคุณค่า และตรงประเด็นจะช่วยเสริมสร้างความน่าเชื่อถือ และช่วยให้เราได้รับความไว้วางใจจากผู้อื่นอย่างยั่งยืน ในหลายๆสถานการณ์เรามักจะพบว่าการพูดมากเกินไปกลับทำให้การสื่อสาร ไม่ประสบผลสำเร็จ เพราะคำพูดที่มากเกินไปมัก จะทำให้ผู้ฟังรู้สึกเบื่อหน่าย และไม่ได้รับสารสำคัญจากสิ่งที่เราต้องการสื่อสารการเลือกที่จะพูดน้อย และให้ความสำคัญกับความกระชับและชัดเจน ทำให้เราสามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ และทำให้ผู้ฟังจับใจในข้อความที่เรากำลังสื่อออกไป การพูดอย่างมีประสิทธิภาพยังช่วยให้เราสามารถจัดการกับสถานการณ์ที่ซับซ้อนได้ดีขึ้น เช่นในการเจรจาต่อรอง หรือการอภิปรายการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูด และเมื่อไหร่ควรหยุดพูดเป็นทักษะที่สำคัญในการควบคุมทิศทางของการสนทนาหากเราสามารถพูดในสิ่งที่จำเป็นและตอบคำถามอย่างตรงไปตรงมาเราก็จะสามารถควบคุมสถานการณ์ให้เป็นไปตามที่เราต้องการได้ ในแง่ของการเจรจาหรือการแก้ปัญหาการพูดน้อยมักทำให้เราได้เปรียบในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ และความสงบ ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดการพูดมากเกินไปอาจทำให้เราหลงประเด็นหรือเสียสมาธิจากสิ่งที่สำคัญที่สุดการพูดน้อยแต่ชัดเจน จะทำให้เราได้โฟกัสไปที่ประเด็นหลักและช่วยให้ผู้ฟังรับข้อมูลได้ง่าย และรวดเร็วการรู้จักหยุดและฟังความคิดเห็นของผู้อื่นก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะเมื่อเราให้โอกาสผู้อื่น ได้พูดเราจะสามารถเข้าใจมุมมองของพวกเขาและใช้ข้อมูลเหล่านั้นมาช่วยในการตัดสินใจที่ดีที่สุด การพูดอย่างถูกจุดยังเกี่ยวข้องกับการรู้จักปรับตัวตามสถานการณ์บางครั้งในที่ทำงาน หรือในสถานการณ์ทางสังคม เราอาจต้องปรับวิธีการพูดให้เหมาะสมกับบริบทเช่นการพูด ในที่ประชุมกับการพูดในงานสังสรรค์ หรือการพูดกับคนที่เราไม่คุ้นเคยกับคนที่เรารู้จักดีแล้ว การเลือกคำพูดที่เหมาะสม ในแต่ละสถานการณ์ทำให้เราไม่เพียงแต่สื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ยังช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ฟังได้ด้วย การพูดอย่างถูกจุดยังเป็นเครื่องมือที่มีพลังในการโน้มน้าว และชักจูงผู้อื่น หากเรารู้จักเลือกคำพูดที่กระตุ้นความสนใจหรือเปิดประเด็นที่สำคัญที่สุด ในตอนนั้น เราจะสามารถดึงดูดความสนใจของผู้ฟัง และทำให้พวกเขาตั้งใจฟังสิ่งที่เราพูดมากขึ้นตัวอย่างเช่น หากเรากำลังเสนอความคิดใหม่ๆ ในการประชุมการนำเสนอด้วยการพูดสั้นๆ แต่มีข้อมูล ที่สำคัญและกระทัดรัดจะทำให้ผู้ฟังสามารถเข้าใจ และพิจารณาข้อเสนอของเราได้ทันที การพูดอย่างถูกจุดยังหมายถึงการพูด ในลักษณะที่แสดงออกถึงความเคารพ และความคิดถึงผู้อื่น การใส่ใจในความรู้สึกของผู้อื่น เป็นสิ่งสำคัญในการสื่อสารที่ดีเช่น หากเราต้องการจะพูดอะไรบางอย่างที่อาจจะทำให้ผู้อื่น รู้สึกไม่สบายใจการพูดอย่างระมัดระวังและเลือกคำพูดที่อ่อนโยน จะช่วยลดความตึงเครียด และทำให้คำพูดของเรามีผลกระทบในเชิงบวกมากขึ้น การพูดอย่างถูกจุดยังช่วยสร้างความน่าเชื่อถือในตัวเราเองการที่เราเลือกที่จะพูดในสิ่งที่มีเหตุผล และสนับสนุนด้วยข้อเท็จจริงหรือข้อมูลที่สามารถตรวจสอบได้จะทำให้ผู้อื่นมองเห็นว่า เรามีความรู้ความสามารถ และมีความมั่นใจในสิ่งที่พูด ซึ่งทำให้เราได้รับการยอมรับ และมีความน่าเชื่อถือในทุกการสื่อสารที่เราทำ การพูดอย่างน้อยและพูดอย่างถูกจุดจึงไม่ใช่แค่การสื่อสาร ที่มีประสิทธิภาพในเรื่องของการพูดคุยเท่านั้น แต่ยังช่วยในการพัฒนาความสัมพันธ์ในทุกๆ ด้านไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานหรือในชีวิตส่วนตัวการฝึกฝนการพูดอย่างมีประสิทธิภาพสามารถช่วยให้เราเข้าใจผู้อื่นได้ดีขึ้น และทำให้การสื่อสารในทุกๆ สถานการณ์เป็นไปอย่างราบรื่น และผลักดันให้เราไปถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้ สุดท้ายแล้วการพูดน้อยและการพูดอย่างถูกจุดเป็นทักษะที่เราสามารถฝึกฝนได้ผ่านการฟังและการสังเกต จากการสื่อสารในชีวิตประจำวันรวม ถึงการวิเคราะห์ผลลัพธ์จากการพูดในแต่ละครั้งเพื่อพัฒนาทักษะของตนเองการรู้จักพูดน้อยแต่ชัดเจน และพูดอย่างถูกจุดจะทำให้เราเป็นผู้สื่อสารที่มีความมั่นใจสามารถรับมือกับทุกสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในทุกการสนทนา